ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็ จะมาพูดถึงนะครับ สำหรับใครนะครับที่ใช้มือถือบ่อยๆนะครับใช้มือถือบ่อยๆอาจจะรู้สึกว่านะครับแสบตาไม่สบายตานะครับ บางทีก็ลดแสงนะครับลดแสงไปก็ช่วย ให้การมองเห็นของเรา มองไม่ค่อยชัดนะครับสำหรับมือถือของใครนะครับที่เป็นรุ่นใหม่ๆทุกวันนี้นะครับจะมีโหมดนะครับโหมดที่ปรับ กรองแสงสีฟ้ามาให้เราด้วยนะครับเราก็สามารถใช้โหมดนั้นได้นะครับบางทีเราก็ ไม่ต้องไปซื้อแว่นกรองแสงสีฟ้าก็ได้นะครับมือถือทุกวันนี้มีให้แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่ามือถือของเรามีหรือเปล่านะครับกดเข้าไปตามนายช่างจนเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ การตั้งค่านะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับแล้วเพื่อนๆก็มาอยู่ที่คำว่านะครับ การตั้งค่านะครับการแสดงผลนั่นเองนะครับการตั้งค่าการแสดงผลตรงนี้นะครับเพื่อนๆลอง กดเข้าไปดูนะครับกดเข้ามานะครับ ปั๊บพอให้แล้วก็จะมีคำว่านะครับ โหมดสบายตานั่นเองนะครับโหมดสบายตานะครับเพื่อนๆลองหยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมานะครับมาดูว่า มือถือของเรามีโหมดนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามีนะครับกดเข้าไปที่โหมดสบายตานะครับ ปุ๊บกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะมีนะครับ ตรงนี้นะครับให้เราโยกสวิตช์นะครับโยกสวิตช์เปิดนะครับเปิดโหมดสบายตานั่นเองนะครับเราลองยกสวิตช์นะครับปุ๊บ พอยกสวิตช์ปุ๊บนะครับ มือถือของเรานะครับก็จะ ตัดแสงสีฟ้าออกไปนั่นเองนะครับก็คือโหมดสบายตานะครับจะกรองแสงสีน้ำเงินหรือแสงสีฟ้านั่นเองนะครับเพื่อบรรเทาความเมื่อยล้าในการมองเห็นนะครับ ในโหมดสบายตา จะมีหน้าจอเป็นสีเหลืองนะครับก็คือแสงสีน้ำเงินนะครับจะลดลงไปนะครับไม่รบกวนสายตาของเรานะครับส่วนมากนะครับที่ ตาของเราจะรู้สึกเมื่อยล้านะครับหรือรู้สึกแสบตาจะเกิดจาก แสงสีฟ้านั่นเองนะครับถ้าใครมีโหมดนี้นะครับเพื่อนๆก็เปิดไว้ได้นะครับเปิดโหมดนี้ไม่ใช่ว่าอ้าว จอทำไมเหลืองๆล่ะจอเสียหรือเปล่านะครับจอไม่เสียนะครับถ้าเราอยากจะกลับไปจอเดิมก็ โยกสวิตช์นะครับปิดตรงนี้นะครับโยกสวิตช์ปิดนะครับก็จะ จอก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับหรือเราอาจจะ ไม่อยากให้มัน เหลืองมากเกินไปนะครับเราก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ การปรับตรงนี้นะครับจะช่วยให้นะครับเพิ่มแสงสีน้ำเงินขึ้นมานะครับจะไม่ให้แสงสีน้ำเงินมันเยอะนั่นเองนะครับมันก็จะ ช่วยในการ มองได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เลือกเอานะครับ อุ่นน้อยอุ่นมากนะครับ ถ้าอุ่นมากก็แสงสีน้ำเงินไม่มีนะครับ ถ้าอุ่นน้อยก็แสงสีน้ำเงินก็เริ่มมานะครับ แต่ส่วนมากนายช่างจนจะใช้อุ่นน้อยนะครับ อุ่นน้อยก็คือจะ ช่วยให้เราสบายตานั่นเองนะครับ ไม่ใช่ว่าจะช่วย ให้แสงสีน้ำเงินหรือหน้าจอกลับมาสว่างชัดนะครับ จะช่วยให้ แสงสีน้ำเงินมันน้อยลงไปนะครับ ก็ช่วยให้สายตาของเรานะครับ ไม่แสบตานะครับ ไม่รู้สึกแสบตานะครับ ถ้าใครมีโหมดนี้นะครับ ก็เปิดใช้ได้นะครับ ก็จะช่วยให้สายตาของเรานะครับ ช่วยให้ถนอมสายตาของเรานะครับ ช่วยให้เราไม่แสบตานะครับ ป้องกันสายตาจากแสงสีฟ้านั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่นายช่างจนเก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับ เป็นการตั้งค่ามือถือของเรานะครับ วิธีตั้งค่านะครับ การใช้มือถือด้วยตัวเองนะครับ นายช่างจนก็จะมีคลิป หลายอย่างนะครับ แบบหลายแบบหลายสไตล์นะครับ ช่วยให้การใช้งานของ เพื่อนๆนะครับ ในการใช้มือถือนะครับ จะช่วยให้เราสามารถใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ มีอะไรดีนายช่างจนก็จะเก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับ ทุกวันนี้ก็ขออภัยนะครับนายช่างจน ลงคลิป ไม่ทุกวันนะครับ ก็นายช่างจนทำหลายอย่างนะครับ ก็ถ้ามีคลิปอะไรเด็ดๆนะครับ ดีๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆนายช่างจนก็จะหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับนายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์มือถือมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็สวัสดีครับ